สวัสดีครับ วันนี้เจอกับพี่หนวดนะครับ เดี๋ยววันนี้พาพี่หนวดพาไปดูนะครับว่า อาทิตย์นี้เราทำอะไรบ้างนะครับ พอดีวันนี้พี่หนวด นัดลูกค้ามาติดตั้ง สองลาย เดี๋ยวพาไปดู นะครับ ลายหนึ่งมาจากเชียงใหม่นะ อีกลายหนึ่งก็ มาจากทางภาคอีสานเดี๋ยวจังหวัดอะไรนั้นจำไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูขั้นตอนการติดตั้งนะครับ แล้วก็มีลูกค้าอีกอีกลายหนึ่ง คือกำลังมาดู กำลังตัดสินใจว่า จะ สั่งต่อตัว Camper Box นี้หรือเปล่านะครับ แต่ขอบอกเลยนะว่าลูกค้า เจ้านี้ครับรถสวยมากเดี๋ยวผมพาไปดู แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องขออนุญาต เจ้าเจ้าของรถเขาก่อนนะ ลูกค้าเพิ่งมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูนะรถสวยนะสวยมากเลยผมเห็นเนี่ยผมบอกผมสวยจริงๆ แล้วผมมีรถรุ่นนี้อยู่ คันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่างบประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วเขาทำที่ไหนยังไงนะโอ้ยสวยมากเลยเดี๋ยวผมให้ดูนะผมเห็นแล้วผมแบบ ผมต้องเอามั่งแล้วแหละเดี๋ยวผมต้องเอาเอาตัวเรนเจอร์ของผมที่ผมใช้อยู่ประจำเนี่ย อ่า ไปทำมั่งแล้วแหละ สวยฮะเดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะแป๊บนึงนะครับ นี่เห็นไหม ดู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 โอ้ยสวยมากเลยสวยสวยสวย เห็นไหมครับ สวยจริงๆเลยนี่ สีเดียวกันด้วย โอ้โหดูดิครับ เห็นไหมสวยไหม นี่เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆยังไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของของรถเลยนะ แต่โอ้โหเห็นแล้วมันอดใจไม่ไหวจริงๆนี่ นะครับสาวกฟอร์ด สวยมากครับ โอ้ย ตอนนี้ช่างกำลังเตรียม ผ้าเต็นท์ครับ เพื่อจะติดตั้ง ให้กับลูกค้าครับ นี่ครับ ผ้าเต็นท์ที่เราเย็บให้ลูกค้าแล้วนะ นี่เดี๋ยวเราจะติดตั้งบนนี้นะครับ นี่ฮะติดตั้งบน ตัว X-Lift ตัวนี้นะเป็นอีกหนึ่งคันนะวันนี้ที่เข้ามาติดตั้งครับวันนี้เจอเจอสายโหดๆสาย Ford Ranger แบบโหดทั้งนั้นเลย นี่กำลังติดตั้ง นี่ครับ มาโหดเลยฮะ โอ้โห ไม่อยากจะพูด โหดจริงๆแต่ละคัน ลูกค้า รายนี้นี่เขา เขาวางคานมาด้วยนะครับ นี่ครับวางคาน น่าจะเป็น วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ คอยสปริงโอ้โห เต็มสูบจริงๆมาจากเชียงใหม่นะครับคันนี้ นี่ครับ สวยมากครับสวย อุ้ย นี่ครับวิธีการติดตั้ง นะครับ อ่า ดูนะกำลังกำลังติดตั้งเลยนี่ นะครับ มาแบบ เห็นไหม โอ้โหรถพี่เขา ยอมใจ บรรยากาศวันนี้ วิศวกรคุมงาน อีกลูกหนึ่งตรงนี้รอลูกค้าเหมือนกันเดี๋ยวคงมาครับเมื่อกี้โทรเข้ามาแล้วครับ นี่ครับ Camper Box ของเราฝีมือคนไทยครับ นี่อีกเจ้าหนึ่งก็พี่ชยาเขาพาลูกค้าไปแนะนำอยู่ ว่า แบบไหนประกอบการตัดสินใจต้องมาดูของจริงนะ พอดีลูกค้าก็มาดู ประกอบการตัดสินใจนะ แต่ละคนก็มีประสบการณ์ต่างกันนะนะก็มาแชร์แชร์กันนะครับ เราทำตามใจลูกค้าอยู่แล้วอันไหนที่ปรับได้ก็ปรับให้ ใครมีปัญหาเรื่องราคาคุยกันได้ครับ นี่ครับบริการของเรา ราคาเท่าไหร่ ตัวนี้เราสั่งแบบ ไม่แพงอ่ะ
ที่พบแต่พอไปดูของจริงแล้วคือพอมาเจอที่เราลุยอะค่ะ
ฮะ เนี่ยเนี่ยผมผมถ้าถ้าดูจากตรงเนี้ยจะเห็นว่าเราเริ่มมีตัว ตัวสต็อกแม้ หกเจ็ดตัว
เฮ้ยเนี่ยมันอย่าง
ตรงนั้นคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้า
ขอบมันบางนิดเดียวเองนะพี่
แต่ต้องทำฐานข้างล่างให้ให้ให้มันหนาขึ้นให้เป็นพื้น
เสริมเสริมเสริมแผ่นใช่ไหม
แผ่น เสริมแผ่นขึ้นมาถ้าใส่ก็ไม่ใส่เราต้องยกแผ่นขึ้นมาให้ให้พื้นผิวมันจับเยอะขึ้น
คือผมอะ ผมมาเคยดูรีวิวพี่เขานี่แหละแล้วที่พี่เขาบอกมันมีอยู่คันหนึ่งที่มัน
มันอยู่ที่ว่า
มา
ครับ
กับ ทางพี่วีพอดีพี่วีเนี่ยเขาเป็นวิศวกรเนี่ยเขาดูงานปุ๊บเขาก็มองขาดแล้วอ่ะเราบอกเอ้ยถ้างั้นเราก็ทำเองได้นี่หว่า
พี่ ได้ ใช่ทำได้ดี
เดี๋ยววันนี้ เอฟ ซี ช่องพี่หนวดมา มาถึงที่เลย บอกติดตามมานานแล้วทนไม่ไหวเลยต้องมาพอดีพี่ยาก็เลยพามา แนะนำมาดูฮะงานโครงสร้าง นี่ครับต้อนรับเองเลยครับ ตัวนี้เป็นสต็อกที่เรากำลังเตรียมขึ้นให้ลูกค้านะ เนี่ยนะครับ ไม่งั้นไม่ทันครับต้องทำไว้ก่อน
ผมก็ดูเหมือนกันแอร์หน้าต่างอ่ะผมก็ดูเอ๊ะมัน
นี่ครับ เอฟ ซี
เออ
เอฟ ซี จากช่องพี่หนวดครับ
ครับ
มาดูงานจริงเลยครับนี่
ฝั่งที่เป็นกระจกก็ไปอยู่ด้านด้านฝั่งคนขับเพื่อเวลาจะดู morning อะ
นู่นครับรถรถพี่เขา เห็นไหมครับ จอดรอตรงนู้น อ่า Camper Box ของ Mitsubishi Triton นะครับ Single Cab นะครับ เป็นตัว โฟร์ Wheel นะครับ นี่ครับ ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะ ลูกค้ารอนิดนึงนะครับ งานโครงสร้างเสร็จแล้วครับ เหลือเก็บตกแต่งภายในนะครับ แล้วก็ ลงสีพื้น ผ้าเต็นท์แล้วก็สีจริงให้กับลูกค้านะครับใจเย็นๆนิดนึงนะครับ
เอาก็คือไม่ไม่เอาอาคารนี้ตั้งแต่แรกเพราะว่าเดี๋ยวเราเราต้อง
เพราะว่าตอนนี้ข้าง เกิดเราเอาสไตล์นี้ความยาวรถเราก็จะได้แค่นี้ แต่ถ้าเราบอกให้เขา
อ๋อ
มันก็เอาแค่นี้
แล้วมึงจะไปไหนมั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 น
พี่วีสลับไปได้ไหมผมไม่ได้พกมาผมขอยืมหน่อยเดี๋ยวผมไปวัด
มันไม่ได้
มันก็เอาแค่นี้แล้วให้ลูกนั่งนั่งเหยียดแล้ว
รถผมเลย
รอลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งมาติดตั้งตอนบ่ายครับ
เดี๋ยวช่วงบ่ายลุยกันเองนะพี่ลาครึ่งวัน
อาจจะไปไหนล่ะ
ไปงานศพหน่อย เขาขายอยู่เท่าไหร่ห้าหมื่นสาม
แล้ว
ก็นั่งมันเริ่มเริ่มความสบายเริ่มมา เนี่ยนั่งนั่งดู
เนี่ยผมว่านะ
เนี่ยนั่งเนี้ยสบายเนี่ย
พี่วีผมว่าไอ้คันนี้นะมันชอบลุยใช่ไหม
อ่า
มันชอบลุยนะเมื่อกี้ผมแนะนำไปแล้วว่า ให้ทำเนี่ยเอาที่เอาที่นั่งเอาที่นั่งเตี้ยแบบนั้นอะ
ลุยอะไรจะเอาแอร์ด้วย
ที่นั่งเตี้ยแบบคันนู้นนะนะเสร็จแล้วอะไรปุ๊บเนี่ย ให้มันเอาฝาท้ายออก
อืม
แต่ให้แต่ให้เราต่อเสมอฝาท้ายเดิมมัน
ไม่ทำอย่างนี้แบบนี้ก็ได้ทำแหลมๆอย่างนี้ก็สวย
ไม่เข้าใจไงคือให้มันเอาฝาท้ายออกใช่ไหม
อืม
ตรงนี้คือเสมอฝาท้ายเดิมเสร็จแล้วแล้วตูดให้มันทำแบบเนี้ย
เออสวย
เพราะว่าเวลามันมันมันขึ้นเนินอ่ะ
เออ
ตูดมันไม่ขุดดินเนี่ย
ประมาณนั้นน่ะประมาณประมาณยี่สิบหกองศาเนี่ยประมาณยี่สิบหกองศา
มันจะ อ่า ใช่ มันไม่ขุดดินเนี่ย
นะนั่งนะนั่ง
ทีนี้เขา
เนี่ยฮะ นี่ป๋องเบียร์
เขา
นะที่ปรึกษาเนี่ยป๋องเบียร์
ทีนี้เขาเขาเหมือนกับว่าเขาอยากแบบ อยากได้เร็วๆอ่ะแต่ว่าถ้าอยากได้เร็วต้อง standard เร็วแต่ถ้าถ้าอย่างเงี้ยคุณต้องรอ
อันเนี้ยนั่งเดี๋ยวตัวตัว จอ แอล ซี ดี ติดตรงนี้นะ ดูหนังฟังเพลงฟังเรื่องฟังราวฟัง
แต่ดีว่ามันไม่ร้อน
คนอ่ะ เออ
นี่ครับลูกค้าอีกอีก
โอ้ย
อีกเจ้าหนึ่งมาแล้วเอานัดนัดไว้
เป็นเฟอร์นิเจอร์นะเป็นพวกพวก
นะครับ เนี่ย
เครื่องนอนหมดเลยเครื่องนอน
วันนี้ก็รับแขกเยอะหน่อย ไม่เป็นไรฮะวันนี้ เอฟ ซี มาทักทายกันดีใจครับได้เจอกันได้มาพูดคุยกันฮะ อันนี้ก็มาจากมหาสารคามนะครับลูกค้าอีกรายหนึ่งที่กำลัง จะมาติดตั้งของเราวันนี้นะครับ
เราไม่รู้จักกันเดี๋ยวผมดู
กำลัง
เดี๋ยว
ลองทดสอบ เท่ากับยี่สิบห้าโล
อ่าดันขึ้นหน่อยเบาๆเบา
ลองเทสดู ขึ้นสบายเลย